อีกเรื่องนึงดีกว่า
ค่ะ
อันนี้น่าภาคภูมิใจมาก
ใช
หมายถึงว่าการไฟไหม้ครั้งนี้น่าภาคภูมิใจ
่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
มากเลยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ข่าว 2 ยังไม่ถึงเรื่องนั้น
อ๋อเลย
ข่าว 2 เป็นเรื่องของทีม Alpha red ครับทีม
อ๋อโอเคครั
ค่ะ
e-sport ไทยครับนะฮะทีม
บ
e-sport ไทยได้ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกเอาไว้
อือ
นี่
นะฮะคือในเมืองนอกเนี่ยเขามีการแข่งขันที่มีระบบหนึ่งที่ทีมที่เป็นคนมนุษย์จริง
ฮึ ค่ะ
ๆ
อืม
จะต้องไปแข่งกับระบบ
แข่งกับ
AI นะฮะ
เออ
อืม
ซึ่งก็มีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Open AI นะครับ
อ่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับมีผ่านการแข่งขัน ผ่านการทดสอบผ่านการฝึกฝนมาแบบหลายหลายหมื่นชั่วโมง
คือประมาณว่าทีมระดับมืออาชีพต่างประเทศอ่ะ
ประมาณ
ฮะ
เข้าไปเจอมันแล้วก็ล้มหายตายจากคือแบบว่าโดนมันเคี่ยนยับสู้
ใช่
อารมณ์
ไม่ได้แพ้กระจาย
อารมณ์แบบมาดิครับมา
ใช่
เอ
เลยอ่า
อ
แต่ทีมไทยครับ Alpha red ครับ ไปแข่ง Dota 2 นะครับ
ยังไงคะ
เอาชนะ Open AI ได้เป็นทีมแรกของโลก
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมาก
นี่
ชนะ AI เลยอ่ะคือโอ้โหเจ๋งมากจริง
ๆใช่ คือการแข่งขันระดับแบบทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนชิพนะ
ๆค่ะ
อ่ะ
Alpha red อาจจะไปไม่ถึงรอบชิง คือไม่สามารถเป็นแชมป์โลกได้นะแต่แข่งกับ
เออ
AI เนี่ยเราชนะ
เราเหนือกว่าแต่ว่าทีมอื่นคือแพ้ AI นะคะ
แชมป์แชมป์แพ้หมด
<laughs> โอ้โหสุดยอด
ผมว่านะ
เราชนะเฉยเลย
<laughs>
เทคนิคการเอาชนะมันนั่นคือต้องทำอะไรนอกกรอบเข้าไว้นะฮะ เช่นช่วงนี้จะดันเลนก็ไม่ดันเลนก็อยู่บ้านช่วงนี้ควรจะอยู่บ้านก็ไม่ดันเลนออกไปฟาร์มป่าช่วงนี้พอจากจะฟาร์มป่า
ก็จะยืนเฉย
AI วิ่งมาหาไม่เจอเฮ้ยมันต้องฟาร์มนี่หายไปไหนไปตีบ้านเขาแทน อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เหมือนกับเขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าทีมไทยเป็นสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนคนอื่น
ๆค่ะ อือฮึ
ไม่เหมือนโปรทีมอื่น
แหกทุกกฎ
เราจะมีวิธีการเล่นที่ฉีกแนวมากๆ
ค่ะ
แล้วทำให้ AI มันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ชั่วโมงนั้นนะผมไม่ได้อยากดู
ฮะ
gameplay นะ
ฮะ
ผมอยากฟังเสียงตอนพูดกันนะ
<laughs>
ว่าพูดอะไรกันระหว่างที่เล่น
น่าจะสนุกน่าจะสนุก
น่าจะสนุกน่าจะงานวัดพอสมควร
อันนี้ถือ เป็นความภาคภูมิใจนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะฮะทีมที่พัฒนา
ค่ะ
Open AI นะครับถึงก็ออกมาแก้เขินครับ
ครับ
ค่ะยัง
เหรอ
ออกมาแก้เขินบอกว่า
ไงคะ
ตัว AI ที่แข่งกับทีมไทยเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ได้อัปเดต patch
อ
เอา
ื
เนี่ยจริงๆแก้เขินคืออยากจะบอกว่าช่วยมาแข่งอีกทีได้ไหมเรื่องอะไรจะแข่งแข่งอีกทีก็แพ้ดิ
ม ใครจะไปด้วย
บ้านเราชนะแล้วไป
ค่ะ
ชนะแล้วตีหัวเข้าบ้านเลย
เออ
<laughs> นะฮะ